รายงานสรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอบ้านหมี่ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. การประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ระหว่างวันที่ 21 กรกฎาคม ถึง 14 สิงหาคม 2563 ครูกศน.ตำบล ได้ประเมินการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ทั้ง 22 ตำบล 2. กศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้เข้าร่วมการประกวด โครงการวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ปีงบประมาณ 2563 ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม และการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์พัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทการจัดการขยะมูลฝอย ในวันที่ 4 สิงหาคม 2563 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา พระนครศรีอยุธยา ได้รับรางวัลชมเชยระดับพื้นที่ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม งานการศึกษาต่อเนื่อง 1. งานเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดโครงการบริหารจัดการน้ำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ธนาคารน้ำใต้ดิน ระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 กรกฎาคม 2563 จำนวน 4 ตำบล โดยมีการคัดกรองผู้เข้าร่วมโครงการ วัดอุณหภูมิร่างกาย กิจกรรมให้ความรู้การบริหารจัดการน้ำ การทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 74 คน 2. งานพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดโครงการสร้างพลังชุมชน ลดขยะ ลดโลก ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ระหว่างวันที่ 29-31 กรกฎาคม 2563 โดยมีการคัดกรองผู้เข้าร่วมโครงการ วัดอุณหภูมิร่างกาย กิจกรรมให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะ การรีไซเคิล มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 63 คน 3. งานพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดโครงการพัฒนาสังคมชุมชน เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์โควิด-19 ระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 5 สิงหาคม 2563 โดยมีการคัดกรองผู้เข้าร่วมโครงการ วัดอุณหภูมิร่างกาย กิจกรรมทำหน้ากากอนามัยจากผ้า การทำเจลทำความสะอาด มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 330 คน สามารถทำหน้ากากอนามัยจากผ้า จำนวนชิ้นงาน 1,018 ชิ้น ทำเจลทำความสะอาด จำนวนชิ้นงาน 583 ชิ้น 4. งานการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต ได้จัดโครงการ การจัดการศึกษาตลอดชีวิต ป้องกันภาวะซึมเศร้า และส่งเสริมภาวะพฤฒิพลัง ระหว่างวันที่ 4-5 สิงหาคม 2563 ของกศน.ตำบลทั้ง 22 แห่ง โดยมีการคัดกรองผู้เข้าร่วมโครงการ วัดอุณหภูมิร่างกาย กิจกรรมออกกำลังกายด้วยผ้าขนหนู การทำสบู่เหลวล้างมือ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 372 คน จำนวนชิ้นงานสบู่เหลวล้างมือ 372 ชิ้น งานการศึกษาตามอัธยาศัย มีการหมุนเวียนหนังสือประเภทต่างๆ ให้กับบ้านหนังสือชุมชน โดยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมี่ ดำเนินการคัดเลือกหนังสือที่มีในห้องสมุดและที่ได้รับบริจาคนำไปหมุนเวียนกับบ้านหนังสือชุมชน และมีการจัดห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ ตำบลหนองไทรขาว และตำบลบ้านกล้วย งานภาคีเครือข่าย วันที่ 28 กรกฎาคม 2563 ผู้อำนวยการและบุคลากรกศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา มีพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล การดำเนินงานของกศน.อำเภอบ้านหมี่ ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี โดยเน้นย้ำและคำนึงถึงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในทุกกิจกรรม ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 สามารถติดตามข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กศน.อำเภอบ้านหมี่ เว็บไซต์กศน.อำเภอบ้านหมี่